สวัสดีครับพี่น้องปองปายไทยอีสานครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าอยู่กลางทุ่งนา จะให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้า บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยากกว่าจะไป เพราะหลายผู้หลายคนก็บ่ค่อยได้มีโอกาสมาเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ มาพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีปลูกผักนางอังยาไว้ทะอยู่ตะกินพี่น้องเอ้ย ชีวิตชนบทชีวิตชาวไร่ชาวนาเป็นสิแหละครับ ปลูกบักพร้าวไว้ อันนี้เฮ็ดแตงโม พอได้อยู่ได้กินไปซะละเนาะ พุ่น เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศดี และก็ที่สำคัญครับ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้าลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ ภาษาอีสานเพิ่นบอกว่า อย่าสิไล่เสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าอย่าสิไล่เผาเสือเมื่อยองแม่นผู้อื่นดีเพิ่นว่า ถามว่าพี่น้องครับอืม เพิ่นว่าสามัคคีกันไว้คือจังข้าวเหนียวดอกหนึ่งไม้ยาสิไผ่แตกล่างคือจังนำเป็นถือข้าวเหนียวเพราะเพิ่นว่าน่ะเนาะ หรือว่าจะเป็นว่าไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนมันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยกกไม้ยังซุยรวยกกกล้วยยังเสไลมันสิแล้งมันบ่จังไดเพราะเพิ่นว่าหั่นแล้ว คุณผักนางอ่างยายามมื้อเช้าก็โอ้โห ถูกหมอกตอนเช้านะครับพี่น้อง คุณพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้า หลายผู้หลายคนกำลังเตรียมตนเตรียมตัวออกไปเหตุการณ์เหตุงาน หลายผู้หลายคนก็กำลังพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจในวันหยุดพักผ่อนว่าซั่นไป ก็เลยอยากมาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ดีดี อืมมันเป็นจังซั่นครับ บ่ได้มีตั้งแต่เจ้าของเด้พุ่น มีฮอดแมว แมว คู่กาย มีแต่สิแล่นมาหาเฮาอย่างเดียว <laughs> เป็นจังซั่นครับอะ พุ่น แตงโมกำลังจะขึ้นครับ ปลูกแตงโมไว้ทะอยู่ทะกินบ่ได้ไว้ขาย ไว้ทะอยู่ทะกินว่าซั่นไปให้พี่น้องแจกพี่แจกน้องไปซั่นล่ะเนาะ พุ่น มีแต่ สิ่งรอบข้างมีแต่สวยๆงามๆกันทั้งนั้นพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศตอนพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นขอบฟ้าตอนเช้า บรรยากาศดีเย็นสบายไม่ร้อนจนเกินไปไม่หนาวจนเกินไป กับบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส ตอนเช้าๆ ขอให้มีความสุข ในการดำรงชีวิตกันละกันพี่น้องครับ โอ้ โอ้ ว่ามันหน่อยตัวดิ สามตัว อ่ะขอบบุญขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งกัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ